เอาผู้หญิงสวดมนต์เนี่ยมั้ง มาเนี่ย ทีหน้าสวดมนต์นะหน่อยนะ นะ
ไปเดี๋ยวต้องไปทุกๆคนต้องช่วยกันนะอย่าให้
อ่ะเราสวดมนต์กันมาเอาไหมสวดมนต์ไหม
เอาสามสี่คน
เอา
เอา
อ่ะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวาลังคันทังเทวาลีตมหาเทลัง อาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสาหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวาลังคันทังเทวาริตมหาเทลังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส ธัมมาสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ สหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะ สังฆบูชาอัคคีทานังวาลัง อาหังวันทามิทุลโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนะ มณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชา บูชาอัคคีทานังวาลังกันทัง
ปลดเชือกข้างนี้ออกเลยเพราะอันนี้มันดึงได้นี่
มันต้องอันนี้ก่อน ดันมาก่อน
อันนี้ดันได้ครับ
มันมันนั่งเลยฐานนั่งแล้วล่ะ เอาเกี่ยว ปั๊มมัน
ตอนนี้กดได้ครับ
กดกด
ดันได้
มาสักหน่อย
ดันมันดันได้ไงไม่มีรอกมันก็ดันได้
เอาสักหน่อย
ไม่ได้ เกี่ยวก็ได้ไปไป